สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับข่าวเด่นข่าวดังของวงการบันเทิงจีนกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งจะมีข่าวเรื่องไหนกันบ้างนั้นก็ตามไปชมกันเลยนะครับ เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม เย่เคอได้ไลฟ์สดยืนยันว่าเธอได้คลอดลูกของหวงสือหมิงแล้ว แต่ได้ประกาศว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งคู่ได้จบลง พร้อมกับบอกเป็นนัยว่าเธอและลูกถูกทอดทิ้ง โดยเผยว่าแม่ของเธอกำลังดูแลลูกให้ในขณะนี้นะครับก่อนหน้านี้เย่เคอเคยบอกว่ากลับมาสตรีมสดเพื่อหารายได้ด้วยตัวเอง แต่หลังจากยืนยันเลิกรากับหวงเสี่ยวหมิง ข่าวลือก็เริ่มแพร่สะพัดว่าเธอกลับมาเล่นโซเชียลมีเดียเพื่อกดดันหวงเสี่ยวหมิงให้ตอบสนองข้อเรียกร้องของเธอ รายงานบางสำนักก็ระบุว่าเย่เคอเรียกร้องเงินจำนวน 2.7 พันล้านหยวนหรือราวๆประมาณ 375 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ราวประมาณ 13,300 ล้านบาทนั่นเอง เป็นค่าเลิกและค่าเลี้ยงดูบุตรหวงเสี่ยวหมิงก็ถูกอ้างว่าไม่ยอมจ่ายเงินดังกล่าวและเสนอที่จะรับเลี้ยงลูกโดยไม่ให้เย่เคอเลี้ยงนะครับ จึงทำให้เธอเปิดเผยเรื่องนี้ในไลฟ์สด นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าเย่เคอที่คบกับหวงเสี่ยวหมิงมานาน 3 ปี ถือความลับเสียหายเกี่ยวกับเขา อย่างไรก็ตามข่าวลือเหล่านี้ก็ถูกปฏิเสธว่าเป็นเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงนะครับ โดยสำนักข่าวผู้เผยแพร่ข่าวลือดังกล่าว ได้รับจดหมายทางกฎหมายน่าจะมาจากฝ่ายเย่เคอนะครับ และก็ยอมรับว่าเป็นข่าวปลอมทั้งหมด ส่วนภาพลักษณ์ของเย่เคอในจีนก็ยังไม่ดีนัก หลายคนก็มองว่าเธอเป็นนักขุดทอง ตั้งแต่หวงเสี่ยวหมิงเปิดเผยความสัมพันธ์กับเธอ ขณะที่หวงเสี่ยวหมิงยังคงนิ่งเงียบต่อข่าวลือที่ไม่มีมูลเหล่านี้ ชาวเน็ตจึงยังคงตั้งคำถามว่าเขาจะออกมาเคลื่อนไหวหรือตอบโต้เรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ จ้าวลู่ซือก็เผชิญกับปัญหาใหญ่ อนาคตในวงการบันเทิงของเธอนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับ ก็กลายเป็นประเด็นดราม่าอย่างร้อนแรงและอูเลยทีเดียวสำหรับวงการบันเทิงจีน เมื่อนักแสดงสาวชื่อดังอย่างจ้าวลู่ซือออกมาเปิดใจผ่านไลฟ์สดหลายครั้งนะครับ แฉพฤติกรรมสุดช็อกของต้นสังกัด อย่าง Galaxy Cool Entertainment ที่เคยตกเป็นข่าวว่าเป็นต้นเหตุให้เธอมีปัญหาสุขภาพทางร่างกายและจิตใจในช่วงปลายปี 2024 นะครับ โดยในไลฟ์สดครั้งล่าสุดนักแสดงสาวก็ได้เผยว่าหลังจากป่วยเธอยังได้รับบทละครหลายเรื่อง แต่ตัดสินใจปฏิเสธเอง เพราะรู้ตัวว่ายังไม่พร้อม และไม่อยากให้ผลงานออกมาไม่ดี อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ช็อกยิ่งกว่าก็คือเธอเปิดเผยว่าบริษัทเคยพาไปทำพิธีไล่ผีแทนที่จะพาไปหาหมอนะครับ ทั้งยังกล่าวหาว่าบริษัทขโมยเงินจากสตูดิโอของเธอ และไม่ให้ความเป็นยุติธรรมในหลายด้านอีกด้วย จ้าวลู่ซือก็ได้กล่าวว่าตอนนี้ก็ยังมีคนถามเธอว่าจะกลับไปแสดงต่ออีกไหม แต่เธอก็ตอบว่าต้องดูว่าปัญหานี้จะจบลงอย่างไรนะครับ ถ้าแสดงได้ เธอก็จะทำต่อนั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แฟนคลับต่างพากันชื่นชมที่นักแสดงสาวยืนหยัดเพื่อตัวเอง และกล้าพูดถึงความจริง และไม่ยอมเงียบนะครับ แม้บางคนจะรู้สึกเศร้าใจที่ปัญหานี้อาจทำให้เธอถอยห่างจากงานแสดงไปอย่างไม่เต็มใจก็ตาม คู่จิ้นซ่งอี้กับเฉิงเลย ภาพหลุดในงานเลี้ยงอาหารค่ำหลังจบรายการไฮซิก ทั้งคู่ก็ดูสนิทสนมกันมาก หรือเสี่ยวไปจะเป็นอดีตไปแล้วนะครับ จากข่าวลือที่ฮือฮาเมื่อไม่นานมานี้ว่าซ่งอี้กับเฉิงเลยแอบไปกินข้าวด้วยกันสองคน แล้วเล่นป้ายครีมเค้กกันสุดสวิตจนหลายคนสงสัยนะครับว่าเป็นคู่รักคู่ใหม่หรือเปล่านั่นเองจากข้อมูลล่าสุดที่มีการวิเคราะห์ออกมานะครับ บอกเลยว่าความจริงไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ สรุปเรื่องแบบสั้นๆ ก็ได้ใจความว่าไม่ใช่เดทส่วนตัวนะครับ แต่เป็นงานเลี้ยงรวมของกองถ่ายละครยู่จิ้นฉางอันนะครับ หลังทีมงานยกกองไปบันทึกเทปถ่ายทำรายการวาไรตี้เสร็จสิ้นก็มีการกินเลี้ยงอาหารค่ำกันนะครับ มีคนอื่นอยู่ด้วยเพียบไม่ได้ไปกันแค่สองคนอย่างที่ลือกันไม่ใช่การกระทำสุดสวิตแต่เป็นเกมสนุกๆที่เล่นกันในกลุ่มเพื่อนร่วมงานนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกินเลยไปเกินกว่านั้น ก็คงเป็นช่วงจังหวะโปรโมทละครนะครับ ตอนนี้ละครที่ทั้งคู่แสดงนำกำลังอยู่ในช่วงโปรโมททำให้คนสนใจเป็นพิเศษนั่นเอง เฉิงเลยยังมีละครเรื่องเหนือสมรภูมิที่กำลัง on air อยู่นะครับ และก็กำลังมีกระแสคู่จิ้นกับนักแสดงอีกคนทำให้แฟนๆบางส่วนอาจรู้สึกไม่พอใจนั่นเอง ส่วนคลิปหรือภาพที่หลุดออกมานั้นไม่ได้แสดงให้เห็นภาพรวมทั้งหมดทำให้คนนั้นเข้าใจผิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ สรุปแล้วนี้ก็เป็นแค่เรื่องปกติในกองถ่ายเท่านั้นนะครับ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปเองกันเลยนะครับ ใครที่กำลังรอดูผลงานของทั้งคู่ก็อดใจรอกันอีกสักพักหนึ่งนั่นแหละครับ เฉิงเลยตอนนี้ก็มีละครเหนือสมรภูมินะครับที่กำลัง on air อยู่ ส่วนซ่งอี้กับเฉิงเลยในเรื่องที่กำลังถ่ายทำนี้ก็คงจะได้ชมกันในเร็วๆนี้แล้วนะครับ อดีตสมาชิกวง EXO หวังจือเทาก็ประกาศข่าวดีนะครับ เตรียมเข้าพิธีวิวาห์กับอดีตเด็กฝึก SM อย่างสุยอี้หยางในเดือนตุลาคมนี้นะครับ โดยเจ้าตัวก็เผยในรายการวาไรตี้ว่างานแต่งครั้งนี้ถูกขนานนามเป็นงานแต่งแห่งศตวรรษ เพราะนอกจากจะมีคนดังร่วมงานคับคั่ง ยังเตรียมที่นั่งพิเศษให้แฟนๆมากกว่า100 คน พร้อมสตรีมสดให้ชมกันทั่วโลกนะครับ ความรักของทั้งคู่ก็เริ่มถูกจับตามองตั้งแต่ปี 2020 ก่อนจะยืนยันสถานะในปี 2023 และก็จดทะเบียนสมรสเมื่อปลายปีที่ผ่านมานี้นะครับ แม้จะมีข่าวลือเรื่องทายาทตัวน้อย แต่ทั้งสองก็ยังคงไม่ออกมาชี้แจงเรื่องนี้แต่อย่างใด นอกจากข่าวแต่งงานแล้ว หวงจือเทาก็ยังปังในสายธุรกิจ เปิดตัวแบรนด์ผ้าอนามัย ที่ทำยอดขายถล่มทลายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ เรียกว่าฮอตทั้งเรื่องรักและเรื่องงานจริงๆเลย